กำนันเพ็ญน้อยบินบินกำนันเพ็ญบินครับ โอ้โหกำนันเพ็ญบินครับกำนันเพ็ญบินครับคุณผู้ชม
อะไรวะโวยวาย
เหนื่อยอะไรเหนื่อยนอน
ใครสะดุดกำนันเพ็ญน้อยบินบินกำนันเพ็ญบินครับ โอ้โหกำนันเพ็ญบินครับคุณผู้ชมใครสะดุด กำนันเพ็ญน้อยบินบินกำนันเพ็ญบินครับ โอ้โหกำนันเพ็ญบินครับคุณผู้ชม กำนันเพ็ญนะฮะกับ เอ่อจ่าเลสซิ่งครับจ่าใครสะดุด กำนันเพ็ญน้อยบินบินกำนันเพ็ญบินครับ โอ้โหกำนันเพ็ญบินครับคุณผู้ชมใครสะดุด กำนันเพ็ญน้อยบิน บินกำนันเพ็ญบินครับ โอ้โหกำนันโอ้ปลอดภัยครับปลอดภัยฮะ กำนันเพ็ญบินไปครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้ เรือคว่ำไปครับคุณผู้ชมนะกำนันเพ็ญบินครับ
เรือเรือแตกเลยว่ะ
ให้กับนะ
ไม่ลอยด้วย
จ่าเลนซิ่งเข้าไปครับโอ้โห
เฮ้ยคนลอยอยู่
บินครับบินนะนี่ครับบินครับ โอ้โหบินครับบินครับ บินไปครับบินไปฮะ
เห็นปะวะ
แรงมากครับแรงมากเขานำไปด้วยนะฮะกำนันเพ็ญนะ
เฮ้ยมันบินเลยว่ะ
ขวางนี่เลยอะ
เมื่อสักครู่นี้นำไปด้วยครับ
เออมันปะทะลมด้วย
จ่าเลสซิ่งเข้าไปฮะ
น้ำมันแรงด้วย
น้ำมันแรงมากครับน้ำแรงครับแล้วก็มันมีคลื่นครับ เหมือนอย่างที่น้องบอกเมื่อกี้อ่ะเขาบอกว่าหัวมันหัวมันมันมุดลงไปฮะ
ใส่ชูชีพ
แต่ไม่รู้ว่าคนเป็นไรป่ะไม่รู้อ่ะ
นี่ครับ
ไม่เห็นคน
แต่สนามนี้ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าสนามนี้เรือกู้ภัยเขาเยอะมากครับ
จมเลยเนี่ย
ล้มเนี่ยบินแตกเลย
เครื่องกระเด็นเลยกูเห็นแล้ว
สวนลม
ลมลมมันไม่หยุดด้วย ลมมันแรง
โอ้บินครับคุณผู้ชมครับบินครับเมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยวคนเป็นไรป่ะไม่รู้อ่ะ
อ๋อพี่โก้เป็นไรไหมเดี๋ยวลองแป๊บหนึ่งฮะ
คนไหนก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรมั้งคน
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูฮะ
มันมีชูชีพ แต่
ผมยังไม่รู้ว่าเขามาลำไหนฮะไม่
พวกเราเหรอวะ
โอ้ต้องใช้รถเลยครับ
ลำใหญ่ออกแล้วแหละ
รถรถหนึ่งคันครับรถหนึ่งคันครับ
มันมาแค่นั้น
พี่โก้น่าจะเจ็บครับพี่โก้น่าจะเจ็บครับ
เรือไข่ท้องสีฟ้า
โก้น่าจะเจ็บครับน่าจะเจ็บฮะ พี่โก้น่าจะเจ็บครับ
ไอ้คนว่ายอยู่ไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ